มาวันนี้จะเอา
โอ้ยอย่ามาช่วยยิ่งไม่มีผ้ากันนี้อยู่มันก็เปลี่ยนอยู่นะของหนู
ตัว มือสอดเร็งลางมาเทสให้ชมนะครับผม ขึ้นยางก่อนนะ โอ้โหตึงจัด ลืมขึ้นเซฟหามเลย
เผื่อนะในแก ให้หนูยืนอยู่นี่บอก
โอ้ยไม่ทัน
กลางมานี่คิดอะไรไปอื่น
โอ้คนละที่เลยชิบหาย
6 7 8 9แม่งนี่
หนึ่งที่ลูกค้าโอนแล้วติดศูนย์เลยตัวนานา
ให้ขึ้นใกล้ๆเหมือนเมื่อกี้นี้
ลูกค้าดูว่า จ้ะนี่ผ่านท้ายเป็นกำพอซีแซดผ่านท้ายไม้กระดูก
โอ้ยเฮ้ยลืมลงเซฟ
ตัวไกลเป็นไกลลมดันนะจ๊ะมีเซฟการลั่นลูกค้าแบบนี้เลย
เฮียขึ้นใกล้ๆเลยอ่ะลืมลงเซฟผม
รุ่นนี้นะคะสเปคนะคะ
มาสองเส้นนะครับผมแล้วนะ เส้นเดียวแรงนานขึ้นอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวถ้าสินค้ากลับมาถึงแล้วเดี๋ยวทางร้านทำการเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวงานสะพาน
ขึ้นดีใช่ไหม โอ้ คนละทางเลยวะ
ใส่ตรงนี้ใกล้ๆกัน
ชาตินี้ผมจะยิงโดนไหมเนี่ย
เสียงมันเป็น
ใส่สองเส้นดีกว่าเดี๋ยวสองเส้นนะครับผมเจอสองเส้นนะ มาสองเส้น